สวัสดีท่านผู้เจริญ
คนเราอยู่กับสมมุติและติด สมมุติที่ตนสร้างมาทำธรรมชาติไม่ได้สร้างสาสมมุติมีมาเพราะเราสร้างเองแต่จำต้องสมมุติ เพราะที่สุดของการสื่อสาร ติดต่อในกิจการงานสมมุติสื่อสารเพื่อความเข้าใจ เกิดมาสมมุติ ชายหญิงชื่อเล่นชื่อจริงสมมุติกันมาชื่อเด็กเป็นคำนำหน้าชื่อป้าชื่อลุงเมื่อแก่ถึงวัยเศษกระดาษมาทำเป็นใบ ลงกันไปในเงินอัตตากิเลสตามวิ่งตามหาให้ค่าราคาว่าเป็นของดี แต่แล้วก็ต้องเป็นทุกข์เพราะติดสมมุติชั่วดีกันไป พระธรรมได้สอนสั่งไว้ให้ปล่อยวางไปไม่หลงเวทนา สมมุติไม่มีความผิดแต่อย่าไปคิดแต่ห้ามมันไว้ใช้สมมุติกันอย่างเข้าใจไม่หลงไปยึดเป็นอัตตา แต่แล้วก็ ต้องเป็นทุกข์เพราะติดสมมติชั่วดีกันไปพระธรรมได้สอนสั่งไว้ให้ปล่อยวางไปไม่หลงเวทนา สมมุติไม่มีความผิดแต่อย่าไปคิดแต่ห้ามมันไว้ใช้สมมุติกันอย่างเข้าใจไม่หลงไปยึดเป็นอัตตา
ในเพลงนี้ก็พูดถึงบางคนที่หลงในสมมุติ ทั้งที่สมมุติแปลว่าไม่จริง แต่ก็ยังหลงในสิ่งที่มันไม่จริงนั่นแหละ มันเป็นความเพ้อฝัน ก็มีความสุขกับความเพ้อฝันไปวันๆ สมมุติว่ามีเงิน100 ล้านพันล้าน ฉันก็จะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ซื้อบ้านซื้อรถแต่งตัวหรูหรา ใส่สร้อยทองสร้อยเพชร ฝันไปเพ้อไป มีความสุขกับการปรุงแต่งจินตนาการสมมุติ ทั้งที่ก็รู้ว่ามันเกินฐานะของตนเองที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ยังมีความสุขเพลิดเพลินในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไร เอาเวลาที่เพ้อฝันในสิ่งที่ไม่มีสาระมาพิจารณาตัดความเพ้อฝันฟุ้งซ่านในใจของตนจะดีกว่าไหม ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากธาตุวัตถุภายนอก แต่เกิดจากใจที่ปล่อยวางจากการยึดถือธาตุวัตถุและอารมณ์ ใจว่างสว่างสงบ นั่นแหละ คือความสุขที่แท้จริง
ใครบอกไม่ทุกข์ นั่นคือกำลังโกหกมันเรื่องตลก เกิดมาแล้วทุกข์ไม่ได้ แม้ว่ามีสุข แต่ทุกข์แฝงอยู่ในกาย ปวดท้องปวดใจ เป็นทุกข์อยู่ได้ทุกวัน ที่บอกว่าสุข แท้จริงทุกข์ลดลงหน่อย แต่ไม่ค่อยบ่อย ค่อยๆทวีตามหา เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อนนี้ทุกตลอดเวลาแล้วใครจะมานั่งนิ่งในสิ่งท่าที่เดิมๆ ตะคริวกินขา ต้องเปลี่ยนท่านั่งใหม่ ทุกมันเกิดได้ทุกนาทีชนี้นา เปลี่ยนอิริยาบถ พลิกไปแล้วก็พลิกมา วันหนึ่งเปลี่ยนท่าไม่รู้ท่าที่เท่าไร นี่แหละคือทุกข์ ภาวะที่ทนไม่ได้ หมุนไปทางซ้าย แล้วก็ส่ายไปทางขวา เดี๋ยวลดลงต่ำ ขึ้นบนกลับไปกลับมาแล้วใครบอกว่าไม่เคยมีทุกข์ลูกนี้ไปเลยคริ้วกินขา ต้องเปลี่ยนท่านั่งใหม่ ทุกข์มันเกิดได้ทุกนาทีชนี้นา เปลี่ยนอิริยาบถ พลิกไปแล้วก็พลิกมา วันหนึ่งเปลี่ยนท่าไม่รู้ท่าที่เท่าไร นี่แหละคือทุกข์ ภาวะที่ทนไม่ได้ หมุนไปทางซ้าย แล้วก็ส่ายไปทางขวา เดี๋ยวลดลงต่ำ ขึ้นบนกลับไปกลับมาแล้วใครบอกว่าไม่เคยมีทุกข์ลูกนี้ไปเลย ใครบอกไม่ทุกข์ นั่นคือกำลังโกหกนั่นเรื่องตลก เกิดมาแล้วทุกข์ไม่ได้ แม้ว่ามีสุข แต่ทุกข์แฝงอยู่ในกาย ปวดท้องปวดใจ เป็นทุกข์อยู่ได้ทุกวัน ที่บอกว่าสุข แท้จริงทุกข์ลดลงน้องหน่อย แต่ไม่ค่อยบ่อย ค่อยๆทวีตามหา เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อนนี้ทุกตลอดเวลาแล้วใครจะมานั่งนิ่งในสิ่งท่าที่เดิมๆ ตะคริวกินขา ต้องเปลี่ยนท่านั่งใหม่ ทุกมันเกิดได้ทุกนาทีชนี้นา เปลี่ยนอิริยาบถ พลิกไปแล้วก็พลิกมา วันหนึ่งเปลี่ยนท่าไม่รู้ท่าที่เท่าไร นี่แหละคือทุกข์ ภาวะที่ทนไม่ได้ หมุนไปทางซ้าย แล้วก็ส่ายไปทางขวา เดี๋ยวลดลงต่ำ ขึ้นบนกลับไปกลับมาแล้วใครบอกว่าไม่เคยมีทุกข์ลูกนี้ไปเลยคริ้วกินขา ต้องเปลี่ยนท่านั่งใหม่ ทุกข์มันเกิดได้ทุกนาทีชนี้นา เปลี่ยนอิริยาบถ พลิกไปแล้วก็พลิกมา วันหนึ่งเปลี่ยนท่าไม่รู้ท่าที่เท่าไร นี่แหละคือทุกข์ ภาวะที่ทนไม่ได้ หมุนไปทางซ้าย แล้วก็ส่ายไปทางขวา เดี๋ยวลดลงต่ำ ขึ้นบนกลับไปกลับมาแล้วใครบอกว่าไม่เคยมีทุกข์ลุกหนีไปเลย
ใครที่บอกว่าตนเองเกิดมาแล้วไม่เคยทุกข์ นั่นเท่ากับเขากำลังโกหกหรือไม่ก็ไม่เข้าใจในความหมายของคำว่าทุกข์ที่แท้จริง แม้ว่าตนเองจะอยู่สุขสบายบนกองเงินกองทองก็เถอะ ความทุกข์มันก็แฝงอยู่ในกายในใจนั่นแหละ มันต้องเจ็บต้องป่วยปวดท้องหนักท้องเบา จะนั่งจะนอนในท่าเดิมๆก็ไม่ได้ มันปวดแข้งปวดขาเป็นเหน็บเป็นตะคริว ต้องเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อหนีความทุกข์ไปเรื่อยๆลืมตาก็เป็นทุกข์เพราะแสบตา ต้องกระพริบตาทุกวินาทีเพื่อบรรเทาความทุกข์ หายใจเข้าก็ทุกข์ทนไม่ได้ ต้องหายใจออกหายใจออกแล้วก็ทุกข์ทนไม่ได้ต้องหายใจเข้า สลับไปสลับมา นี่แหละ ความทุกข์หมายถึงทนอยู่เฉยๆในสภาวะใดสภาวะหนึ่งไม่ได้ มันต้องดิ้นรนผันแปรวนเวียนไปมา อยากเกิดมาบนโลกแห่งความทุกข์มันก็ต้องเจอแต่ทุกข์แบบนี้แหละ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ อยู่บนโลกแห่งความทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์จะต้องทำยังไง ศีล สมาธิ ปัญญาคือหลักปฏิบัติที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันต่อไป โชคดีมีความสุข อายุวันโนสุขังภาลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ หัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 หัวสิไข่กดไลค์กดแชร์